สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาบอกวิธีการดันดินนะครับ พี่ๆเขาก็จะดันดินลงอย่างนี้นะครับ ในการดันดินของการวางท่อนะครับ การวางท่อผมวางเพื่ออะไร วางเพื่อที่จะให้ดินไม่ไหลลงบ่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู จะเป็นการกันดินไม่ให้ไหลลงบ่อ แล้วถามว่าเวลารถที่ว่าเราเอามาเนี่ยจะเคลื่อนไหมก็คือก็ไม่เคลื่อนนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ท่อที่เราวางลงไปก็จะไม่เคลื่อนนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ลองสังเกตดูได้จากมุมข้างบ่อนะครับ ตรงมือผมนะครับ ในประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่เคลื่อนนะครับ นี่นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ โดยประมาณนี้ก็คือก็จะเติมลงไปแล้วก็จะเต็มลงไปเรื่อยนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็มุมข้างนี้นะครับก็ไม่ออกนะครับ เพราะว่าผมใส่ดินไปแล้วอยู่ประมาณครึ่งท่อ ก็คือมันมีความหนักอยู่แล้วครึ่งท่อก็เลยดินมันก็เลยไม่มีปัญหาสำหรับตัวนี้นะครับ พี่เขาก็จะดันดินขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ สูงหน่อยแล้วก็ดันทยอยลงมานะครับ ดินก็จะไม่เคลื่อน แล้วก็มาดูตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ แนวของเขาก็จะไม่ได้มีรั่วมีอะไรออกมากนะครับ ในตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีเลยในส่วนนี้นี่นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าจะมีออกก็มีออกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ในส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราก่อเป็นกำแพงหรือก่อเป็นซีแพคนะครับ ก่อเป็นกำแพงกั้นไว้เนี่ย เวลาปูนที่เขาแตกเขาจะแตกออกไปเลย จะค่อนข้างที่จะชำรุดได้ง่าย แต่ตัวนี้เวลาที่ว่าท่อเคลื่อนเขาก็จะเคลื่อนออกนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ยังคงรูปทรงเดิมอยู่นะครับ ในตัวนี้ก็ไม่มีปัญหามากนะครับ เดี๋ยวเกะกะงานนะครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นก่อนนี่นะครับ ก็จะมานี้ ดินเขาก็จะ slope ลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการนั่นดินนี่นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแชร์นะครับสำหรับตอนที่ผมเอาท่อลงบางพี่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะสงสัยว่า การเอาท่อลงเนี่ยจะมีปัญหาไหมอะไรไหมก็มาทำวันนี้แล้วก็มาให้พี่ๆดูนะครับ ว่าเวลาที่เขาถมลงเขาถมลงยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้ดินลงไปในท่อนะครับ ลงส่วนหนึ่งเป็นการดันท่อนะครับ เป็นการให้ท่อมันหนัก แล้วก็ที่เหลือเขาก็จะเอาลงอย่างนี้นะครับ เนี่ยเขาจะไถลงเลย ถ้าจะมีเคลื่อนไหมก็จะมีเคลื่อนนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับ ในตัวนี้ก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ส่วนเอาที่มาลงนี่ผมก็เอาเป็นหินนะครับ มาลงพี่เขาก็ดันลงให้ ส่วนด้านข้างนี้นะครับ เป็นการใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย แต่ถ้าเราไม่ถมล่ะ ถ้าเราไม่ถมมันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหา แต่ถ้าเราใช้ซีแพคก่อ ถ้าซีแพคไม่แน่นพอในการก่อปูนในตัวนั้นน่ะ ก็คือมันจะมีปัญหา แล้วการก่อซีแพคนะครับ มันก็จะมีที่ว่ามีรอยให้น้ำลงนะครับ ถ้าน้ำลงไม่ได้ก็จะมีปัญหาเหมือนกัน ตัวนี้ผมก็เอาดินมาลงบ้านตกแต่งนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือยังทำไม่ทันก็จะไว้ลงที่หลังนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยดินก็เริ่มเต็มละ ไม่รู้ว่าพี่ๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ในส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียงรถดังหน่อยนึง เนี่ยพี่เขาก็จะดันลงให้ นี่นะครับ เนี่ยแนวข้างก็ยังอยู่เหมือนเก่านะครับ ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายลงให้พี่ๆดูเฉยๆนะครับ ว่าที่ว่าเราวางท่อ อันนี้ผมก็ถมดินหน้าบ้านนะครับในตัวที่ถมดินหน้าบ้าน มาปรับแต่งนะครับ หน้าบ้านถมดิน นี่นะครับ ก็มาถมแต่ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ถมแต่งก็มันค่อนข้างที่จะใช้ประโยชน์ค่อนข้างยากนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาถมมาแต่งเป็นแปลงหน้าบ้าน เพื่อลงคลิปหน้าก็จะปลูกต้นไม้หรือเอาอะไรพวกเนี้ย เอาต้นไม้เอาอะไรมาลงให้มันเยอะขึ้นนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็แค่มาบอกเพื่อนๆว่าเวลาการวางท่อเนี่ย หลายๆ คนอยากทำแต่กลัวมีปัญหาว่าเวลารถมาดันท่อเนี่ย ท่อจะแตกไหมมีปัญหาไหม สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาทำให้พี่ๆดูนะครับ ว่าไม่มีปัญหาสามารถทำได้ แต่พี่ๆเพื่อนๆก็เอาดินลงก้นท่อหนึ่งท่อหนึ่งนะความสูงของท่ออยู่ประมาณ 50 เซน 50 เซนพี่ๆนะครับ เอาลงอยู่ประมาณสัก 25-30 เซนนะครับ แล้วก็มีส่วนอีกส่วนหนึ่งนะ ที่ผมเอาลงสำหรับการวางท่อก็จะเป็นส่วนทางนี้นะครับ ส่วนเป็นการกำแพงบ้านกันที่เขาแตกนะ ส่วนนี้นะครับ ผมจะเอากำแพงมาดันไว้หมดเลยนะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็แปลงหน้าบ้าน สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการแชร์ อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ขอบบ่อดินพังอะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะทำเลียนแบบของผมได้นะครับ สำหรับผมไหว LAB 13นะครับ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ